ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับมาดูเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องลมเรื่องทะเลสงขลาบ้านเรากันนะครับปลายปีนี้ไม่ค่อยดีเลยครับสภาพอากาศฝนตกน้ำท่วมคลื่นแรงซ้ำๆกันหลายรอบครับโดยเฉพาะรอบนี้ครับมามืดแมททั้ง7ชั้นฟ้าเลยครับน่ากลัวจริงๆที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นสภาพคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยที่พัดเข้าสู่ชายฝั่งซึ่งมีกำลังแรงนะครับคลื่นก็แรงลมก็แรงส่งผลกระทบอย่างหนักกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับทะเลเพราะว่าถูกคลื่นซัดขึ้นมาและก็กัดเซาะถนนจนพังครับเช่นชาวบ้านในพื้นที่บ้านบ่ออิฐหมู่8ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลานะครับถนนดินแดงซึ่งเป็นถนนที่ชาวบ้านเขาเข้าออกบ้านนะครับเป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับระยะทางเกือบ100 เมตรถูกคลื่นซัดขาดแล้วครับเข้าออกไม่ได้ต้องไปทางอื่นครับและก็ยังต้องเผชิญกับคลื่นซัดตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนโครมโครมตูมทูมซ่าซ่ามาแบบนี้แหละครับจนบางหลังนี่ซัดเข้ามาถึงตัวบ้านเลยครับโดยเฉพาะบ้านของนายเจมาแอร์การดีคลื่นซัดดินทรายเข้ามาถึงแนวรั้วบ้านแล้วก็ต้องเร่งย้ายข้าวของกันมั่วเลยครับขนคันทั้งคลื่นทั้งลมแบบนี้แหละครับอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้ครับไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปอยู่กับใครเห็นใจจริงๆครับเพื่อนบ้านแถวนี้อีกหลายครอบครัวก็เจอภาพแบบนี้แหละครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของชาวบ้านที่เดือดร้อนกันครับ
บาง ถึงว่าเรามีความเดือดร้อนมากี่ปีแล้วแล้วก็ปีนี้เราเดือดร้อนมากแค่ไหนครับ
ความเดือดร้อนมานานแล้วประมาณ2-3 ปีแล้วเดือดร้อนหนักกว่าเพื่อนตอนนี้ ลำบากลำบากเวลามรสุมขึ้น จะวิ่งไปที่บ้านอื่นก็ไม่มีบ้านบ้านอยู่ติดทะเลอย่างเดียว
แล้วตอนนี้กะว่านั่นน่ะตอนนี้ขึ้นเกือบถึงบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณ5-6-7 เมตรจะถึงบ้านแล้วคิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
ให้รีบมาช่วย
ให้รีบมาช่วยหน่อยครับ
เพราะว่า
ย้ายไปที่อยู่ที่อื่นก็ไม่มี
ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ไม่มีบ้านมีบ้านอยู่หลังเดียวที่นี่
อ๋อปีนี้มาหนักกว่าทุกปี
ใช่ใช่หนักกว่าครับ